สวัสดีพี่น้อง วันนี้เราจะกินปลาร้ากันนะคะ ปลาร้าเราจะมีสองแบบเด้อ นี่ค่ะ ปลาร้าเฮาซิมีสองแบบนะจ๊ะ แต่เราจะเปิด ลืมต้องเปิดน้ำไว้ฝั่งนี้ก็ลงผิดที่แล้วก่อนนะ หาจุดปิดก่อนนะคะ แต่ละวันแต่ละ day ของบ้านเรา ไม่ได้วุ่นวายอะไรค่ะ วุ่นวายเรื่องกินนะจ๊ะ มาทางนี้จ้า เราก็จะเปิดน้ำเย็นๆในอ่างล้างนี่ล้างไว้แล้วเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดเคลียร์แล้ว ตัวนี้จะเป็นปลาแดกที่มีแต่เนื้อปลา ส่วนตัวนี้จะเป็นปลาแดกที่ทั้งตัว ปีนี้อยากกินปลาแดกที่มีไข่ไม่มีค่ะ หาไม่เจอนะคะ เปิดน้ำให้ท่วมกระป๋องเลยจ้า โอ้โอ้โอ้กูก็เป็นบ้าเนาะยับนั่นเขาไปใส่ บ้าบ่พี่น้อง เปิดเลยจ้า หนึ่ง ป้องกันมันฟีดพุ่ง สอง ป้องกันกลิ่นได้ส่วนหนึ่งนะจ๊ะ นี่ขนาดเปิดในน้ำยังกินแบบยางแรงกลิ่นอย่าง original เลยนะพี่น้อง ส่วนที่จะกินกับปลาแดกเขมรโอ้ปลาแดกปลาแดกฝรั่งปลาแดกสวีเดนนี่เขาจะมีขนมปังนะคะ แบบบางๆ แข็งๆ แบบบางๆ แต่ว่าสิเป็นหยาบๆนะคะ เขาเรียกว่า tunnbröd แต่วันนี้ป๊าป๊าไม่เอาป๊าป๊าจะกินกับขนมปังธรรมดา แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็บ่กินนะคะ ขนมปังแผ่นแบบนั้น แล้วก็จะกินกับมันฝรั่งต้มนะคะ หอมแดง แตงกวา เครื่องเคียงกับสุดแท้แต่พี่น้องอยากกินเลย คนมักแบบใดกับแบบนั้น แต่แม่น้อยก็สิกินกับพริกป่นผงนัว หอมแดงข้าวเจ้านะคะ คลุกคลุกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บ จากนั้นเราก็จะงัดค่ะ รินน้ำเก่าออกให้หมดนะคะ แล้วก็เปิดน้ำใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็รินน้ำออกนะคะ เดี๋ยวมันจะเทใส่กระชอน อีกกระป๋องหนึ่งแล้วก็จะเอาน้ำออกจักหน่อยมันไหลหด นี่เลยคันเฮาว่าได้ยินเสียงแฟรกบ่คันเฮาบ่เปิดในน้ำบ่ได้เด้อค่ะ พุ่งหอมหมดบ้านเลยนี่ เหม็นก็ปลาแดกบ้านเฮาค่ะ แต่ความนัวก็พอดีลงตัวไม่เค็มมากนะ แต่กลิ่นนี่แรง แต่ถ้าอยากได้ความแซ่บต้องเพิ่มผงนัวค่ะ ต้องใส่ผงชูรส ถ้ากินบ่มีผงชูรสไม่น้อยบ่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 ว่านำเด้อ เพราะมันไม่อร่อย ตัวนี้จะเป็นตัวนะคะ เหมือนกัน เปิดออก เปิดน้ำใส่แล้วก็รินออกค่ะ ส่วนตัวนี้เราก็ทิ้งน้ำได้เลยนะคะ นี่จ้ะตัวที่เทไว้ก่อนก็จะเป็นชิ้นเนื้อแบบนี้นะคะ ล้างให้สะอาด ล้างเอามันเอาเมือกมันออกเนาะค่ะเนาะ ล้างด้วยน้ำเย็นนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะเท ขอเทแป๊บหนึ่ง เทเสร็จแล้วก็จะเปิดน้ำล้างเหมือนกันค่ะ แม่น้อยมากินแบบเป็นโต พ่อใหญ่มากินแบบที่ว่าเป็นเนื้อ เดี๋ยวเราก็จะพักให้น้ำออกนะคะ เอาน้ำให้ออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียงใส่กระป๋องนะจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ ต้นหอม พริกหยวก แตงกวา หอมเป็นยังจะมีสองชนิดหอมแดงแม่น้อยมากินแบบนี้พ่อใหญ่มากินแบบหั่นเต๋านะคะ ส่วนนี่คือปลาร้านะจ๊ะ ปลาร้าเนื้อ โชคดีที่ว่าหาซื้อแบบมีไข่ไม่มี แต่นี่ได้เลยทั้งไข่ กระป๋องนี่ได้ไข่สองโตค่ะกสิแบ่งพ่อใหญ่คนละโตเนาะ ส่วนมีพุงด้วย พุงมันอร่อยไหม อร่อยค่ะ สำหรับคนที่กินนะ คนไม่กินก็บอกว่าไม่อร่อย แต่พุงมันจะมันๆนะคะ เขาได้ทั้งพุงทั้งไข่ ส่วนนี่ก็ทำไว้แล้วค่ะ มันฝรั่งใส่น้ำไว้แล้ว รอต้มนะ ส่วนเครื่องเคียงเราก็หั่นไว้แล้ว เดี๋ยวมารอตอนกินอีกนะคะ มารอตอนกินอีกหนึ่งรอบ ความสุขของเรา ต้มมันฝรั่งแล้วนะ ฉันนอนเพิ่งตื่นนะจ๊ะ เมื่อยแห้งมื้อนี้ ยกของลงตารางผ่านเกือบหกโมงแลงแล้วนะจ๊ะ รอแค่มันฝรั่งสุกเราก็จะได้กินปลาแดกแล้ว นี่ข้าวรอมันฝรั่งสุก อันแน่อันแน่
Va? Ta fel.
ถ้ามันฝรั่งสุก แก้วน้อยสองอัน ถ้ามันฝรั่งสุกสิได้ใส่ถุงมือกินได้อพี่น้อง <laughs> มือนี้เนี่ยเอาขยะไปทิ้งย้อนหยังย้อนมันมีกระป๋องกัน คนออกไปทิ้ง เพราะมันมีกระป๋องปลาแดก เดี๋ยวก็จะหาถุงมือแล้ว <laughs> เปิดหัวกระสุนก่อนเลยเด้อจ้ะ ต้องมีไข่ <laughs> เดี๋ยวก็ใส่เจ้า ขอรอมันฝรั่งเจ้าสุกกันนะ บังเอิญ หรือความตั้งใจไม่รู้ ซื้อถุงมือมาไว้ทำกับข้าวในบางครั้ง เอามาดีละจ้า สิสีกตอนเด้อจ้า เอ้ยก่อน
Skål. Nå er nakken. Skål.
ขอเคลียร์กับปลาแดกไว้ก่อนนะ ถ้าว่าใส่ถุงมือพี่น้อง มันหอมแห้งนะ <laughs> ขนาดใส่ถุงพลาสติกใส่กล่องปิดฝาอย่างดีเอาไปเข้าตู้เย็นไว้หลังจากเปิดเตรียมอาหารนั่นปลาแดกนี่ก็ยังหอมห่วยๆคุณยายว่าฉันเปิดประตูออกไปดมกินกินปลาแดก กินปลาแดกอยู่หน้าบ้านเจ้าคิดว่าทั้งท่านจะได้กินว่าได้ได้เขาก็บ่ว่าหยังเพราะว่าปลาแดกบ้านเขา เขาก็กินกันอยู่เนาะ เพิ่นถามมันฝรั่ง ก่อนจะจับปลาแดกกันเน็บเสื้อในกัน อ้ายอ้ายปลาแดกข่อยมีไข่เด้ออ้ายเด้อ นี่เด้อจ้า เพราะไอ้ใครนะ อาทิตย์ที่แล้วน้องไส้เพิ่นกินปลาแดก อาทิตย์นี้เพิ่นก็เลยมาช่วยแม่หน่อยกินบ่กิน ก็เลยไปหานะคะ และปลาร้ามันจะสวยงามมากพี่น้อง สีชมพูอองตองเลย ของพ่อใหญ่ ไข่ใหญ่มากนะ ให้เธอ เจ้าห่อเอ็นพวกเสือ ต้องบอกเพื่อนว่าข่อยก็มีแบ่งกัน
Ja.
ดูมุสแต่สมอป้าพวกเสือ
Mm.
ต้องบอกรัดก่อนว่าเจ้าก็ต้องกิน ต้องซิมคือกันว่าแม่นว่าเฮากินผู้เดียวเนาะ ของข่อยก็จะโห้ยพริก ป่น บีบมะนาว ผงนัว มันมันมันตึงแม่น้อยมักความตึงของมันน่ะมันตวง มันตวงมา กินบ่หมดสิเอาไปย่อนในโหลน้ำปลาแดกปรุง ให้มันตวง โอ้ยสองตัวเหลือเฟือ ยั่วยุอลังการนะเธอปลาแดกนะ อืม คันกัดพริกหน่วยใดเนี่ยคือสิคักเนาะ ลำไส้ยังบ่ได้ยังบ่โอเคนะ นี่ เราก็จะเอากลางออก เพิ่นสิลอกอยู่บ่ Ska du skada skinn eller inte? Skada ut eller behöver inte?
Nej, jag tror inte jag behöver.
Hä?
Jag behöver.
Vi inte skada?
Nej, jag tror inte det. Är det en filé för det?
Du vet. Ja, det är filé bara.
Ja, men det kan jag ta.
Du äter upp allt också.
Ja, jag tror det.
อืมถามเพิ่ น
Annars tar jag av det.
ถ้าเพิ่นสิแกะแม่น้อยสิแกะให้นะ ได้จักตัว två tre fyra fem sex sju ได้เจ็ดตัวพี่น้อง กระป๋องหนึ่งเจ็ดตัว ใจแรกใจพุงแรกพุง บางคนก็บ่กินแต่ว่าแม่น้อยกินค่ะ เอาอีกจักตัวหนึ่งก่อนสามตัวก็น่าจะอิ่มแล้วมั้ง เราจะแกะไว้ให้มัน เรียบร้อยเลย นี่ สี่เราก็แบ่ง สีชมพู ใส่รูเด้อค่ะ นี่ไง
Jag saknar
Saknar vad?
bröd. Tunnbröd.
ฉันอยากได้ขนมปังแผ่นบาง เสียใจสิจ๊ะ
Det var första gången jag äter.
คอยก็ลืมคิดปกติเจ้ามีก็จะใส่ผงนัว
Vad är det där då?
โอ้ฟอร์มีนสมอกา เจ้าสิมาถามบ่ได้ได้เท่า แซ่บไข่แซ่บมันเด้เท่าถ้วยข่อยถ้วยเธอเลย กินอยู่ถ้วยเจ้าของอย่าโดข้อมาถ้วยเมียติล่ะ
Var det salt? Som du hade på?
แน่
Nej.
ไผสิเป็นบ้าไปใส่เกลือเลยนี่ อัน ขอความนี่แล้วเอาเรื่องนี้เราต้องขึ้นฮอด เจเจเอื่อย กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ถ้วยกู เอ่อกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ถ้วยเจ้าของอย่าโดข้อไปเบิ่งถ้วยผู้อื่น มึงอย่าเอาข้อมึงไปเบิ่งถ้วยผู้อื่น หามมาสารแหน่ถ้วยผู้อื่นผู้อื่นหามมาสารแหน่ถ้วยคนอื่นคือกัน กินของไผของมันหามมาสารแหน่ความถ้วยเลย Vill du ha?
Va?
Lemon?
Nej. Nej, det hoppar jag över. Det där så.
หกปลาเออเวอร์คือว่าเพิ่นบอกเอานะจ๊ะ ปรุงไว้ก่อน ไม่ใช่ไปกว่าเครื่อง เพราะว่าเดี๋ยวมันใส่ถุงมือแล้วมันจะจับยาก
Ja, film nu då.
ฮะ
Ja, film.
อ๋ออ๋อ
Ja.
อ๋อ ทำให้นะ ถ้าไม่ค่อยงงและสับสน ก็สิอุ่นเข่าก่อน เธอเธออย่าทำให้ฉันสับสนนะเธอ เธอมาเบิ่งมานี่ของฉันนะ ดมลูกตา ยักเวียดมันหอมปลาแดกแมงมัน นะ
Jo, de sämre.
Jag ser det efter jag öppnar. Sitta äta mat i morse. Komma mycket.
Jaha, de kommer på en gång.
แมงวันมันหอม
Så har det varit nu då.
มันอยากกินน้ำ
Nu har jag gått och slagit ihjäl dem.
อ๋อ นี่เด้ใส่นิดเดียวดอกพริกนะ ใส่หลายไม่ได้มันแสบตับ แสบไส้ออกฮอนตับออกฮอนใจ นี่เด้
Sven och barnen skulle äta surströmming igår.
อ๋อ
De skulle ju komma för att smaka.
อืม
Mm.
เจ้าเว้าบอกข่อยแล้วเทื่อนึง แล้ว
Det vart ungefär som Sven sa.
ว่าหลานเจ้าเหลนเจ้ามันบ่กินมันว่าห้ามเอิ้นมันอีกเทื่อนึงเด้อว่าซั่น มันซิม แล้วมันบ่โอ
Axeln kom inga alls.
เค นี่ไง ว้ายแต่แซ่บแท้อ้าย
Och Isak hade show. Han tog lite grann sånt där och äh, var de ingen vidare det där.
มันเหม็น มันเหม็นมันบอกว่าจะเอิ้นมากินอีกเด้อว่าซั่น
Och Lukas, han var ännu sämre, så han.
อืม
Han, det där, alltså, eller vad heter hon, Sa åt nu.
ไปเบิ่งมันฝรั่งเจ้าของพุ่นอย่ามาวุ่นวาย ความแสบในจานข่อยข่อยบอกแล้ว กินถ้วยไผถ้วยมันแรก สวีเดนนี่มันก็น่ากินเยอะๆนะเธอ มันก็จะน่ากินแบบนี้นะเธอ ยามใดเจ้าสิแล้วเนาะมันฝรั่งเจ้านั่นคันอุ่นแล้วก็จะกินโลดเด้อ อืม หัวได้หิวเขาด้วยบัดนี้ มาเด้อจ้าอันนี้จานก้างนะจ้ะ แหมน่ากินไหมล่ะจานก้างออกก่อนมันอยู่ในเฟรมไม่สวย โอเคปกติ สัตว์ บอกแล้วว่าพ่อใหญ่เกลือ เรื่องกินเกลือนางซอบซอบ รอเบิ่งนางกินปลาแดก ตีลากว่าสิกินได้พี่น้อง ขนมปังท่า ท่าเนยใส่ชีสไว้แล้ว นี่คือเหตุผลว่านางกิน ทำไมนางถึงให้แม่น้อยหั่น สี่เหลี่ยมเต๋า
Är alla röda tomater eller, eller paprika?
แน่แน่แน่ปาปริกา
Mm.
Jag tog tomat till dig inte så gott. มา Det gräslök om du vill ha.
Ja, jag vill ha
อ๋อโอเค
lite grann i alla fall.
อืม อีบักข้อง แกเลย
Mm.
ข่อยไปเอามาแตนหลังบ้าน คนระเบียบเนาะ ข่อยหิวแล้วพี่น้องข่อยหิวแล้ว มาลำไล่ด้วย ที่ลากับคนอยู่หัน ไข่เน้นๆนี่ บอกเข้ม อืม หอมคักโหน่งคัก ปลาแดกโหน่ง อืม
Den strömmingen god.
อืม ก็
Det är olika kompanier det där.
อ่าฮะ คนละบริษัท
Ja, det här är ju så. Röda Ulv.
อืม
Och det här är från Kalla.
มีนุสมอคะ
Nej, jag vet ju vad det är. Man tar det här.
มันสิ แซ่บบ่คือกันนะแต่ละบริษัทแฮ่เอะ
Mm.
อืม
Good.
ก็
Ja, det var några ägg då.
อืม
Oh.
โกน
Ja, vänta lite.
น้ำมูกเนี่ยกินมื้อนี้แบบเสือกฝนตก อากาศครึ้ม เปิดปลาแดกแล้วย่างไปต้องย่างไปจอบฟังกินไปจอบกินมันไปไงมาโอ้สันใจเปิดประตูออกไปกิน Surströmming เต็มเลยก็บอกเราปลาแดกบ้านเนี่ยกินมื้อนี้เหม็นฮอดอีกสามมื้อสโกน
Ja, ja.
กินวันนี้เหม็นทั่วประเทศ
Ja, det var ju synd att de inte hade
มันต้องกินนอกบ้านถ้าเราเป็นอพาร์ตเมนต์เราก็ต้องกินแบบนี้เนาะ
såna där burkar som var bara
อืม
ägg i.
Jag vill ha bara ägg, men jag tror inte.
Nej, det fanns inga sådana. Inte där på Ica i alla fall.
น่ะมันบอกว่าแม่มักกินไข่มันมันก็บ่ง่ายเลยในการหาเนาะเพราะว่าป่ามันว่ายไปปีหนึ่งได้สองสามปีว่าคันนะบ่มีฮอตไปได้สวีเดนกินเอาสวีเดนกิน
Men Coop har jag haft förut då. Det är där vi har köpt förut. Såna där. Som är.
Men jag tror samma alla affär har inte samma sak. เพิ่นว่าบางเทื่อมันอาจจะมีห้างอื่นบ่มีดอกคันมันมีมันก็มีคือกันหมดล่ะ
Nej, det var inte fel det där.
อืม
De fick någon strömming som kunde göra sån här.
อืมสีก็อยากขาดเนาะขาดแม่ทั้งหมดว่าอืมก็ มา ค่ะ
Ja, ja.
ชาส้นแกร็บเนี่ย สโกน
Ja. Mm.
ข้าง โอ้ ทำยังกับเพชรมาสั่น พริกพริกหลวกไงนี่เนี่ยว่าประเภทเด้อเพชรค่ะ นมปังก็จะกิน มันฝรั่งต้มก็จะกิน ให้ มันเย็นก่อนนะฮ้อน แต่ กินกับมันฝรั่งนะแต่ว่ารอเย็นก่อนแป๊บหนึ่งมันไม่ไหว มันฮ้อน โอ้ ก็ ฮอเลยไว้ไว้ เส้นอมห่อเย็นจะเนี่ยคันคอยคันคอยว่าใส่ถุงมือเลยพี่น้องคอยมักนอนอันขำข้างเนาะเว้ยหอมเบิดมือหอมเบิดคืนหมด เนี่ยซิมให้เบิ่งว่า มันฝรั่งแรก อืม อืม เอาแค่นี้สักก่อนจ้าเอามาจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า